สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน แยกบล็อกเนื้อทองแดงนะครับ มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ เรียกว่าหลักเมืองเนื้อทองแดงนะครับ บล็อกหูขีดนะครับ บล็อกหูขีดจะดูที่ เดี๋ยวลงกล้อง นี่นะครับ หูขีดนะครับหน้าตาจะใหญ่หน่อยนะครับจมูกจะใหญ่หน่อย และบล็อกธรรมดานะครับให้มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่นะครับในโซนนี้ อันนี้เรียกว่า บล็อกธรรมดานะครับหูขีดนะครับ แล้วหลังนะครับของโซนบล็อกธรรมดานะครับ จะมีเม็ดอยู่ที่บนสอสารานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการแยกบล็อกนะครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเก๊แท้นะครับ ต่อไปนะครับ คือบล็อกธรรมดาหูตัดนะครับ หน้าตาเขาจะคนละหน้าตานะครับ <coughs> ลงให้ดูนะครับ หูตัดนะครับหน้าเขาจะสวยกว่าหน่อยนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็จะตามที่ผมว่านะครับ ไม่ว่าจะบล็อกหูขีดหรือบล็อกหูตัดนะครับ จัดอยู่ในบล็อกธรรมดานะครับจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่นะครับ บล็อกหูตัดนะครับ โซนบล็อกธรรมดาก็จะมี เม็ดอยู่บนสอสารานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดในเนื้อทองแดงนะครับ คือ บล็อกเงินนะครับ หน้าตาก็จะเล็กกว่านะครับสวยกว่านะครับ อย่างนี้คือบล็อกเงินนะครับ และที่ผมบอกพอเป็นบล็อกเงินปุ๊บ จะไม่มีเม็ดไข่ปลานะครับช่วงนี้ เห็นไหมครับ หน้าตาจะสวย เนื้อทองแดงบล็อกเงินนะครับ ข้างหลังบนสอสาราจะไม่มีเม็ดนะครับถ้าบล็อกเงิน ไม่มีเม็ดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ การแยกบล็อก ของรุ่นศาลหลักเมืองชัยนาทนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ ขอบคุณมากครับ